แฮม โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม จอร์จฮาวดี้เองนะครับผม และวันนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่นเกม Blox Fruits อีกเช่นเคยนะครับผม ฮ่าฮ่า แล้ววันนี้เนี่ยผมก็จะมาใช้ จริงๆผมเบื่อผลเสือมาเลยผมก็เลยเปลี่ยนมาเป็นเล่นผลทีเล็ก นะครับผม
ทีเล็กหรือทีใหญ่วะ
โอเคมา งั้น ก่อนที่เราจะไป PVP เนี่ย เดี๋ยวเราขอไปสุ่มผลกันนะทุกคน ก่อนที่จะไปสุ่มผลเนี่ย ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับจอร์จฮาวดี้นะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับผมนะครับจอร์จฮาวดี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดแชร์คลิปนี้เยอะนะครับ กดไลค์คลิปนี้ถึง100ไลค์นะครับ ถ้ากดเนี่ย เดี๋ยวผมจะไปเลียดากหมาให้ดูนะครับ โอเคเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยดีกว่าทุกคนไป โอเคเราก็มาที่หน้าสุ่มผลแล้วนะ เราวันนี้เนี่ยเราก็มาเจอวันนี้เรื่องงานยามดีเนี่ยเรามาเจอกับไอ้ตาเรืองแสงแล้วนะทุกคน สุ่มผลให้ได้ผลดีๆดูมาขั้นแรกเนี่ยเราต้องใช้สูตรนะ ก่อนที่จะสุ่มเนี่ยเราก็จะใช้สูตรนิดนึงนะ แล้วก็เราก็ใช้เป็นดาบคู่โอเด้งในการพุ่งไปหาไอ้ตาเรืองแสงนะทุกคนแล้วหลังจากนั้นพอพุ่งไปปุ๊บปุ๊บแล้วก็ปุ๊บ ปุ๊บบูม แล้วก็ด่าว่า ไอ้หน้า โอเคมาเรามาสุ่มกันเลยดีกว่าทุกคน มา ก่อนที่เราจะสุ่มเนี่ยยิงตามมาก่อน โอเคมา สุ่ม เลยละกัน กดได้เลยสุ่มผลปีศาจ จะได้ผลอะไรเอ่ย ถ้าไม่ได้กูต่อยหน้า มากดสุ่มเลยดีกว่า โอ้โห นั่นไง ไอ้เวน มึงเอามาทำไมกูไม่ได้ดูด ยา มึงเอาผลสโมกมาให้กูทำไมกูไม่ดูด ปะ นี่ทิ้งให้แม่งเลยเนี่ย ปะ เอาไว้สูบเองนะมึง ปะงั้นเราไปกันเลยดีกว่าทุกคนอย่าเสียเวลาเลยอย่าแพร่มเลย บาย โอเคเรามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน ปะเราไปล่าดีกว่า มันอยู่ไหนกันวะ เฮ้ย เฮ้นายทำไรนะทำไร เฮ้ยนายทำโอ้ มันหายไป มันหายไปทุกคน ผีหลอกวิญญาณหลอนชัดๆเพื่อนมา PVP กัน โอ้ดูเหมือนว่าทุกคนจะไม่มีใครสนใจผมเลยนะ โอเคดูเหมือนว่าจะมีคนทะลึ่งนะ ฮึบดูดฮึบ ดูดเลือด จับ และยืนยิ้ม หนีมา ฮึบ จระเข้ฟาดหาง ทุ่มซูเพกตายซะ โอ้ย เวนอม for rubber อะ แต่อ้ายไม่มี rubber อะ เอาผลเสียงไปก่อน นายจะแลกไหม rubber อุ๊ยเดี๋ยวนะทุกคน ดูเหมือนว่าพี่ จะเจอกับ ผลเกิดนะทุกคนดูเหมือนพี่จะเจอผลเกิดนะ ผลอะไรวะเดี๋ยวนะ มันหายไปไหนวะ เดี๋ยวนะ อยู่นี่หรือเปล่าวะ พี่มึนหัวตาลายหมดแล้ว โอ้อยู่นี่หรือเปล่านะ โอ้โห มึงดู มันให้ผลดูดิโอ้โห ยิ้มแฉ่งเลยนะมึง วางไว้ก่อนแล้วกัน อ๋อโอเคเราย้ายเซิร์ฟมาที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน อะไรผลช้างผลฟีนิกซ์หาแร่ผลประตูแล้วก็หนึ่งผลอะไรก็ได้ แต่เราไม่มีผลประตูดิเพื่อน เรามีแค่เนี้ย ว่าเซิร์ฟนี้มันจะมี ดูซิว่าเซิร์ฟนี้มันจะโอเคหรือเปล่า เฮ้ยเดี๋ยวนะโอ้อย่างมันเลยทุกคนดูดิ ฮึบ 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 โป้งโอ้โหลาดแบบเนียนๆ ฮึบ แปลงร่าง อุ๊บดูด ดูดฮึบ ปุ้มเรียบร้อย เก็บ2ครับ ไป มึงน่าจะเป็นคนต่อไปนะไอ้ 7.3 กูหรือมันวะ ดูด ฮึบนี่ฟึบ โอ้ยไม่นะ ไม่นะทุกคน แปลงร่างเป็นแย่ ฮึบ เฮ้ย แปลงร่าง โอ้ตายกูตาย กูจะไปสู้ tier 10ได้ยังไงวะ มาขออีกรอบแล้วกันเอามันนะเอามัน ครั้งนี้เราไม่ค่อยเจอคนเราขอเอามันก่อนแล้วกัน ฮึบ ฮึบโอ้โห ปุ๊บโอ้โหไม่ได้เลย ปุ้ง ปุ๊บ ดูดเลือดไม่ได้เลย ปึ๊บโอ้โหชิบหายเลยทุกคน ฮึบ เอาไอ้เหี้ยมึงลาดกู โอ้โหนั่นไง แล้วผมมาเจอแล้วผมมาเล่นเซิร์ฟต่างชาติด้วย ผมนี่เสียเปรียบเห็น เฮ้ยผลน้ำแข็งล็อกไว้ ฮึบ ฮึบดูด ดูดฟุบ แปลงร่างเป็นมนุษย์ ขี้เลือน แปลงร่างเป็นมนุษย์ขี้เลือน โอ้โห ชิบหายแล้ว โอ้โห ฮึบ ชิบหายตาย ก็ประมาณนี้นะทุกคน สู้ไม่ได้เลย โอเคงั้นคลิปนี้เนี่ยพี่ก็ขอลาไปก่อนนะทุกคน งั้นถ้าใครชอบคลิปแบบนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมจะได้มีกำลังใจในการทำ คลิปสนุกๆให้ทุกคนดูนะครับผม ก็ขอลาไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย ว้าว ว้าว